ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้ขอเชิญทุกคนกดติดตามช่อง เค เค Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่รถบ้านและยานยนต์พิเศษจากทั่วโลกสำหรับผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาช่อง เค เค Car Review คือช่องของคนรักรถที่นำเสนอรีวิวแบบละเอียด เข้าใจง่ายและเน้นการใช้งานจริงวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Majesty Camper Motorhome รถตู้หรูที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นบ้านเคลื่อนที่ที่ผสมผสานความสะดวกสบาย ความพรีเมียมและการเดินทางอย่างมีสไตล์ได้อย่างลงตัว Toyota Majesty เป็นรถตู้ระดับพรีเมียมที่โดดเด่นตั้งแต่พื้นฐานตัวรถ ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงระบบช่วงล่างที่นุ่มนวลและห้องโดยสารที่เงียบเมื่อนำมาดัดแปลงเป็นแคมเปอร์มอเตอร์โฮมจึงยกระดับประสบการณ์การท่องเที่ยวให้ใกล้เคียงกับการพักผ่อนในโรงแรมมากกว่ารถบ้านทั่วไป ตัวรถมีขนาดกำลังดีขับง่ายกว่ารถบ้านขนาดใหญ่แต่ให้พื้นที่ภายในที่กว้างขวางและหรูหรา ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Majesty Camper Motorhome ยังคงความเรียบหรูตามสไตล์รถตู้ผู้บริหาร เส้นสายตัวถังดูสุภาพแต่ทันสมัย หลังคาสูงช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในและรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นแผงโซลาร์เซลล์กันสาดไฟฟ้าและกล่องเก็บสัมภาระตัวรถเหมาะทั้งการจอดพักตามแหล่งท่องเที่ยวและการใช้งานในชีวิตประจำวันโดยไม่ดูเทอะทะ เมื่อเข้าสู่ภายในจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมในทันที การตกแต่งใช้วัสดุคุณภาพสูงโทนสีอบอุ่นให้ความรู้สึกเหมือนห้องรับรองมากกว่ารถตู้ โซนนั่งเล่นถูกออกแบบให้กว้างขวาง เบาะนั่งนุ่มรองรับสรีระและสามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่พักผ่อนได้อย่างง่ายดาย โต๊ะกลางพับเก็บได้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน พื้นที่ครัวภายใน Toyota Majesty Camper Motorhome ถูกออกแบบมาอย่างประณีตมีซิงค์ล้างจานเตาไฟฟ้าและพื้นที่เตรียมอาหารที่เพียงพอ ตู้เก็บของและลิ้นชักถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ตู้เย็นขนาดเหมาะสมช่วยให้สามารถเก็บอาหารและเครื่องดื่มสำหรับการเดินทางหลายวัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายระหว่างทริป ในส่วนของพื้นที่นอนรถรุ่นนี้สามารถปรับเบาะหรือโซฟาให้กลายเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ นอนได้สบายสำหรับผู้ใหญ่พื้นที่รอบเตียงยังคงเหลือให้เคลื่อนไหวได้สะดวก ใต้เตียงและผนังด้านข้างมีช่องเก็บของจำนวนมาก ช่วยให้การจัดเก็บสัมภาระเป็นระเบียบและไม่รบกวนพื้นที่ใช้สอยหลัก ระบบไฟฟ้าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Majesty Camper Motorhome มีการติดตั้งแบตเตอรี่เสริมอินเวอร์เตอร์และปลั๊กไฟหลายตำแหน่งรองรับการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในรถ ไฟเลดให้แสงสว่างนุ่มนวลประหยัดพลังงานและสร้างบรรยากาศผ่อนคลายในยามค่ำคืน แผงโซลาร์เซลล์ช่วยเพิ่มความอิสระในการจอดพักค้างคืน ระบบน้ำถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด มีถังน้ำดีถังน้ำทิ้งและปั๊มน้ำแรงดันทำให้สามารถล้างหน้าล้างจานหรืออาบน้ำได้อย่างสะดวกบางการดัดแปลงมีห้องน้ำในตัวเพิ่มความเป็นส่วนตัวและความมั่นใจในการเดินทางไกลโดยไม่ต้องพึ่งพาสถานที่ภายนอก ด้านสมรรถนะการขับขี่ Toyota Majesty Camper Motorhome ใช้เครื่องยนต์ที่ให้พลังเพียงพอและการขับขี่ที่นุ่มนวล การเก็บเสียงทำได้ดีทำให้การเดินทางไกลไม่เหนื่อยล้า ระบบช่วงล่างถูกปรับให้เหมาะกับน้ำหนักตัวรถและอุปกรณ์ภายใน ส่งผลให้การควบคุมมั่นใจทั้งทางตรงและทางโค้ง ระบบความปลอดภัยของ Toyota Majesty อยู่ในระดับสูงตามมาตรฐานรถตู้พรีเมียม ช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสาร โครงสร้างตัวถังแข็งแรงระบบช่วยเหลือผู้ขับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับการเดินทางกับครอบครัวหรือผู้โดยสารหลายคน โดยรวมแล้ว Toyota Majesty Camper Motorhome คือรถบ้านสำหรับคนที่ต้องการความหรูหรา ความสะดวกสบายและการใช้งานที่ครบครันมันเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวแบบพรีเมียม การพักผ่อนระยะยาว หรือการเดินทางที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูง หากคุณกำลังมองหารถบ้านที่ให้ประสบการณ์เหนือระดับ รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นมาก ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง เค เค Car Review เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดรีวิวรถบ้าน รถใหม่และรถน่าสนใจอีกมากมายจากเราขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในคอ Toyota Majesty Camper Motorhome